หลวงพ่อคงหลวงพ่อเพชรหลวงพ่อเงินหลวงพ่อทองหลวงปู่นาคหลวงปู่แหวนหลวงปู่แก้ว หลวงพ่อโตวัดบางพีใหญ่ในหลวงปู่เทพโลกอุดร หลวงพ่อโอภาสี ขอบารมีประศรีสักยมุนีพระพุทธมณฑล ขอบารมีมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งสถิตณมณฑลพิธีแห่งนี้ ด้วยบารมีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อพุทธมงคลมุนีวัดสหมิตรมงคล หลวงพ่ออุปชาตันวัดอู่ตะเภาหลวงพ่ออุ้มวัดไผ่ต่ำหลวงพ่อรวยวัดตะโกหลวงพ่อเสาวัดดอนยะนางหลวงพ่อเสาวัดบ้านลาดหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อคลายวัดสวนขัน พระอาจารย์นำวัดดอนศาลาหลวงพ่อเงินวัดมหันตรา สิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งสำนักเขาอ้อ หลวงพ่อวัดมนโส หลวงพ่อดำวัดมุจลินทสราราม หลวงพ่อมรวัดบัวลอยหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ หลวงพ่อพระพุทธฉาย หลวงพ่อพินะปิยันทโลหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิง หลวงพ่อโตวัดสตือ อีกทั้งหลวงพ่อยอดวัดหนองประหมอ หลวงพ่อผันวัดราชเจริญ หลวงพ่อเคนวัดถ้ำเขาอีโต อีกทั้งหลวงพ่อเนียมวัดน้อยหลวงพ่อโหนงวัดคลองมาดันหลวงพ่อโบยวัดมะนาวหลวงพ่อดีวัดพระลูกหลวงพ่อแต้มวัดพระลอยหลวงพ่อแดงวัดทุ่งคอกหลวงพ่อคืนวัดสังโฆหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ หลวงพ่อแก่นจันทร์แห่งวัดช่องลมจังหวัดราชบุรี ศาลหลักเมืองแห่งจังหวัดราชบุรี หลวงพ่อใหญ่วัดหนองหอยจังหวัดราชบุรี หลวงพ่ออโนไทยวัดจันทารามพระคู่บ้านคู่เมืองแห่งจังหวัดราชบุรี หลวงปู่สวงวัดไผ่พัฒนา หลวงปู่คำพันธ์และเชิญเจ้าที่ทั้งหลาย ขอประสิทธิเป็นพระบารมีด้วยอัคคีพระหูบุผังอหังคิเนตตวา อสีติสัพพโกติโยอภิรูโปมหาปัญโย ทะเรนโตปฏิกัตยังนิพพานังประมังสุขัง โหตุ บรรเลงตระพระพุทธเจ้าเปิดโลก